สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณพงศ์ก็จะมาเจอนักเรียนในคลิปที่ 2 แล้วสำหรับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ จะเรียนต่อในจากคลิปที่ 1 นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พฤติกรรมทางเพศนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษา แล้วก็กลับมาทบทวนอีกครั้งนะครับ ในการสอนออนไลน์ของครูสมพงศ์ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้คุณสมพงศ์มีเนื้อหาอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้คือการรู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ เขาบอกว่านะครับ สังคมในศตวรรษที่ 21 ที่สื่อสาธารณะมีหลายช่องทาง สื่ออินเทอร์เน็ตทำให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย และสามารถดาวน์โหลดข้อมูลภาพอื่นๆ ที่ต้องการได้อย่างค่อนข้างเสรี รวมทั้งมีช่องทางให้ความรู้เรื่องเพศ ที่ให้มุมมองหรือชี้แนะเกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม วัยรุ่นไทยจึงควรมีทักษะชีวิต และใช้ทักษะการเรียนรู้อย่างชาญฉลาดในสังคมพหุวัฒนธรรมดังนี้นะครับ เขาบอกว่าในปัจจุบันนะครับ ในสังคมในศตวรรษที่ 21 เนี้ย สื่อมีความสำคัญต่อนักเรียนและสำคัญต่อการใช้ชีวิตในประจำวันมาก โดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตที่นักเรียนสามารถเข้ากันได้ง่าย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่านักเรียนควรมีทักษะในการใช้อย่างชาญฉลาด คือไม่ใช้ในทางที่ผิด นะครับ เพราะสื่อมีทั้งสองด้านทั้งด้านดีและด้านไม่ดี อยู่ที่ว่านักเรียนจะเลือกใช้นะครับในด้านไหนนะครับ เดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับ เขาบอกว่าการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดในสังคมพหุวัฒนธรรม 1. ตระหนักในความเป็นพลเมืองของโลก 2. พัฒนาทักษะการรู้เท่าทันสื่อ 2 3 นะครับเคารพตนเองเคารพผู้อื่นและ เคารพความหลากหลายนะครับ 1เขาบอกว่าตระหนักในความเป็นพลเมืองโลกคืออะไร ปัจจุบันสังคมไทยได้เข้าสู่ความเป็นโลกาภิวัตน์ ทั้งด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมรวมทั้งค่านิยมทางเพศส่งผลกระทบต่อทุกคนในโลกความเป็นชุมชนหรือพลเมืองไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในเขตแดนระหว่างประเทศอีกต่อไปแต่ถูกเชื่อมโยงด้วยเทคโนโลยี ข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศต่างๆนะครับรับวัฒนธรรม จากประเทศอื่น มาเยอะโดยเฉพาะทางอินเทอร์เน็ตที่เราสามารถดูว่าเฮ้ยประเทศนั้นมีค่านิยมแบบไหนประเทศนี้เขาปฏิบัติตัวกันแบบไหนนะครับนี่คือ ความ ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของปัจจุบันนี้นะครับ เขาบอกว่าดังนั้นในขณะที่เราเปิดรับวัฒนธรรมต่างๆจากสื่อข้ามชาติและปัจจัยแวดล้อมต่างๆในชีวิตประจำวันเราควรตรวจสอบและทบทวนว่าค่านิยมทางเพศต่างๆที่เราเรียนรู้มาจากวัฒนธรรมต่างๆนั้นมีประโยชน์หรือโทษและส่งผลต่อเรา ในระยะสั้นและระยะยาวอย่างไรนะครับ บอกว่าพัฒนาทักษะรู้เท่าทันสื่อ ในยุคเทคโนโลยีนะครับข้อมูลข่าวสารมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในปัจจุบันวัยรุ่นในสังคมพหุวัฒนธรรม ควรมีทักษะเข้าถึงสื่อที่หลากหลายและมีคุณภาพขณะเดียวกันวัยรุ่นควรมีความสามารถในการเข้าใจตีความประเมินและตัดสินใจเลือกเนื้อหาสื่อในรูปแบบที่หลากหลายอันนี้สำคัญเลยนะครับเราต้องรู้เท่าทันสื่ออย่าให้สื่อหลอกเราได้ เราต้องมีทักษะในการใช้และประเมินว่าสื่ออันนี้ดีหรือไม่ดีและตัดสินใจว่าจะเลือกใช้หรือไม่เลือกนะครับ ต่อไปนะครับเคารพตนเองเคารพผู้อื่นและเคารพความหลากหลาย วัยรุ่นในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับควรให้คุณค่าและความภูมิใจ ในลักษณะทางกายภาพชาติพันธุ์รวมทั้งตัวตนทางเพศของตนให้สำคัญกับการปกป้องสิทธิเนื้อตัวร่างกายของตนเองให้เป็นอิสระจากสถานะทางสังคมและการใช้ความรุนแรงนะครับ อันนี้สำคัญเลยนักเรียนต้องรู้จักเคารพตนเองและเคารพผู้อื่นด้วย ไม่ก้าวก่ายในเรื่องเพศโดยเฉพาะเรื่องเชื้อชาติชาติพันธุ์ศาสนานะครับไม่ดูถูกและล้อเลียนไม่พูดจาหยาบคายนะครับต่อเพศตรงข้ามหรือ ประเทศอื่นหรือชนชาติอื่นศาสนาอื่นนะครับต้องเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปครับเรื่องต่อไปที่ครูจะสอนวันนี้ก็คือ สำคัญกับนักเรียนมากเลยนักเรียนต้อง ตั้งใจฟังเลยนะครับอันนี้การปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศครับ นี่ครับ เขาบอกว่าพฤติกรรมที่อาจนำไปสู่อันตรายในเรื่องเพศคือ 1. ความไว้วางใจผู้อื่นและบุคคลใกล้ชิดจนอาจไม่ได้ระวังตัว หรือความรู้เท่าไม่ถึงการจากการถูกสัมผัสใกล้ชิด โดยเฉพาะส่วนของร่างกายเช่นหน้าอกสะโพกต้นขาอวัยวะเพศ อาจทำให้มีโอกาสที่จะชักจูงกันไปและนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้นะครับ เราต้องไม่ไว้ใจผู้อื่นนะครับโดยเฉพาะคนแปลกหน้าอย่าให้เขามาหลอกมาจับตัวเราได้โดยเฉพาะผู้หญิงครับ อวัยวะสำคัญของผู้หญิงมีหลายอย่างนะครับเช่นหน้าอกสะโพกต้นขาอวัยวะเพศ จะให้คนที่แปลกหน้าหรือคนที่เราไม่รู้จัก หรือเพศตรงข้ามมาจับ โดยที่เราไม่อนุญาตไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ข้อ 2 ไปเที่ยวโดยไม่บอกผู้ปกครอง หรือไปเที่ยวในเวลากลางคืนนะครับ อันนี้จะทำให้เกิดอันตรายอย่างมากกับนักเรียนเลยนะครับ โดยเฉพาะการไปเที่ยวโดยในเวลากลางคืน โดยเฉพาะการไปคนเดียวไปในสถานที่ที่เปลี่ยวหรือมืดนะครับ 3. การรับประทานขนมหรือเครื่องดื่มที่รับจากคนแปลกหน้า นะครับ อันนี้อันตรายมากเลย เพราะว่า เครื่องดื่มหรือขนมอาจผู้ร้ายนะครับ อาจใส่ยาสลบ หรือยาพิษนะครับทำให้เรารับประทานไปแล้วสลบ เขาก็จับตัวเราไปนะครับ เพื่อไปทำอนาจารไปทำการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ซึ่งนักเรียนควร ป้องกันเลยอันนี้นะครับ ห้ามรับขนมหรือเครื่องดื่มหรือสิ่งของใดๆก็ตาม จากคนแปลกหน้าเด็ดขาดนะครับ 4. การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดทำให้ขาดสติการยับยั้งชั่งใจ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนเองนักเรียน จะดื่มแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดเมื่อนักเรียนโตขึ้นไปเป็นวัยรุ่นแล้ว นักเรียน ไม่ควรหัดดื่มเด็ดขาด ดื่มแล้วนักเรียนก็รู้ว่ามันจะทำให้เกิดอันตรายนะครับ เพราะมันจะทำให้ขาดสติ ขาดการยับยั้งชั่งใจได้นะครับนำไปสู่การ ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ 5. การล้อเลียนกลั่นแกล้งรังแกกันและไม่สนับสนุนการกระทำที่เป็นการละเมิดสิทธิเนื้อตัวและร่างกายของผู้อื่น ข้อ 5 นี่คือเกี่ยวกับเพื่อนโดยตรงนะครับ การล้อเลียนกันกลั่นแกล้งรังแกกัน หรือการถูกเนื้อต้องตัวกันนะครับถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ ของผู้อื่นนะครับ ต่อไป 6 การเล่นโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางติดต่อกับคนแปลกหน้า หรือเปิดเผยข้อมูลที่เป็นส่วนตัว เช่น ที่อยู่หมายเลขบัตรประชาชน ภาพกิจกรรมส่วนตัว อาจนำไปสู่การล่อลวงหรือ ถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆ ที่นักเรียนเล่นอยู่ เช่น Facebook Line หรือ IG หรือ TikTok หรืออะไรก็ตามที่นักเรียนเล่น อยู่ในปัจจุบันนี้ ถ้ามีคนแปลกหน้ามาขอ เลขบัตรประชาชนที่อยู่หรือขอภาพถ่ายนักเรียนนักเรียนห้ามให้เด็ดขาด เพราะอาจนำไปสู่การถูกละเมิดทางเพศได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ คุณสมพงศ์ก็มีการบ้านที่จะให้นักเรียน ทำในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนทำ mind mapping นะครับ ในกระดาษ A4 เป็นแนวนอนนะครับ หัวข้อก็คือนะครับ เราไปดูหัวข้อนะครับ นี่ครับหัวข้อคือ พฤติกรรมที่อาจนำไปสู่อันตรายในเรื่องเพศให้เรียนเขียนพฤติกรรมที่อาจนำไปสู่อันตรายในเรื่องเพศเขียนตรงกลางเลยนะครับแล้วโยงลูกศรออกมา4ลูกศร นะครับ ครูยกตัวอย่างเช่น ลูกศรแรก ความไว้วางใจผู้อื่นและบุคคลใกล้ชิด ไม่ได้ระมัดระวังตัว อันนี้ได้แล้ว1ข้อนะครับไม่ต้องเขียนยาวนะครับเอาแค่สั้นๆต่อไปลูกศรที่2นะครับให้เขียนว่าไปเที่ยวโดยไม่บอกพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ในเวลากลางคืนอันนี้ได้แล้ว2ลูกศร นักเรียนก็ทำมานะครับนักเรียนก็ทำมา4ลูกศรแล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงาม แล้วส่งครูตำพงตอนเปิดเรียนนะครับเมื่อโรงเรียนพร้อมที่เปิดเมื่อโรค โควิด -19 นี้หายไปจากประเทศเรานะครับ ก็นักเรียนก็นำมาส่งครูตำพง สำหรับคลิปที่2วันนี้นะครับก็จบแล้วนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่4เรื่องพฤติกรรมทางเพศในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับ ครูตำพงก็ ขอลาไปก่อนเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะครับ ก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ